สรุปไร้จ๊ะแอนที่แจ้งดราม่าดราม่าเกาเหลาและตั๊กแตนที่ประกาศชัดเจนเจอหน้าก็ไม่ไหวนั่นเอง เกาเหลาเดือดเจอหน้าก็ไม่ไหว และก็เวลาวงลูกทุ่งเดือดปุกเลยค่ะเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นักร้องสาวตั๊กแตนชลดาที่ออกมาโพสต์ฟาดกระเดือดถึงสั่นถึงกระเทนที่เฟซเพื่อนรักคนรักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่ซึ่งก็มีหลายคนโยงไปหาเพื่อนคู่ซี้อย่างแอนฟิชาและก็จ๊ะพงณีนั่นเองแม้ว่าจะเวลาต่อมาก็มีทั้งสองฝ่ายนั้นก็จะออกมาโพสต์และแล้วว่าไม่ได้ทะเลาะกันแต่ก็ตามแต่ล่าสุดสองเพื่อนซี้นั้นก็จ๊ะแอนนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ไฮไลท์ชี้แจงทุกประเด็นว่านานกว่า สี่สิบ นาทีด้วยสรุปใจว่าความสำคัญที่ได้ดังได้ดังนี้ว่า เรื่องที่ตั๊กแตนโพสต์ที่ผ่านมาคือเจ้าตัวก็คือเคืองเองนั่นเองอ้างว่าถึงแชทที่ลบว่าเองไปไปฆ่านั่นเองซึ่งความจริงเอก็ได้ชี้แจงว่างานนี้มันก็ไม่มีหนูนะคะคนที่บอกว่ามีหนูไปยืนด้วยเป๊ะปากนั่นเองแต่ไม่ใช่หนูค่ะถ้าพี่พูดว่ามีพี่แชทกับมีเพื่อนพี่แชทนั้นไหมคะหนูก็ไม่เคยเจอพี่เลยค่ะหนูก็จะไปฆ่าทำไมนั่นเองหนูก็โพสต์ว่าจะเป็นเบอร์ต้นๆให้ได้เลยนะคะใช่ไหมคะพี่รู้ไหมคะฆ่าการเมืองนั้นหนูก็ฆ่าทุกวันนั่นเองแต่กลายเป็นว่าหนูก็โดนฆ่าหนูก็โดนฆ่าทำไมนั่นเองส่วนเรื่องแชทคิวที่ประ ประเด็นนี้ก็จะก็บอกว่าเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด เมษายน เมษายนอยู่ที่มหามหานีวันนี้จะก็ขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีท่ามกลางเจ้าได้มาขอลำไยขึ้นก่อนนั่นเองเพราะน้องก็มีงานต่อและสักพักและเจ้าภาพก็เลยลงมาขอว่าตั้งให้ตั๊กแตนขึ้นก่อนนั่นเองในวันแรกก็อยู่บ้านเจ้าภาพนั่นเองแต่ได้เจอพี่แตนแม้แต่นิดเดียวนะแค่เพราะว่าจ๊ะก็ไม่ได้มีเรื่องคิวออกไปได้เลยนั่นเอง ส่วนเรื่องที่บอกว่าจ๊ะกับพี่สาวไปฆ่านั้นและยุ่งแย้งให้คนอื่นเกลียดนั่นเองจ๊ะก็ถามต๊ดโพสต์ตอนไหนก็ถามว่าใครไปเอามาเลยนะคะหนูก็ไม่เคยมีปัญหากับพี่พี่เป็นฝ่าย unfollow หนูเองก็ลบหนูไปไม่ติดตามพี่เลยหนูก็พูดว่าเอ๊ะถ้าอันนั้นก็ไม่ไม่แน่ใจจริงๆนะคะที่พี่พูดมานั้นพี่ก็จะพูดผ่านโซเชียลหรือว่าจะโปรโมทหรือกระแสที่ได้นั่นเองแต่ได้หมดได้หมดนะคะเพราะว่าเอาเรื่องที่มากฎหมายมายืนดีและสุดท้ายก็จะ เคเองขอบคุณที่คนที่ยัง support และให้กำลังใจพร้อมกับปากประโยชน์ที่เด็ดๆถึงนักร้องรุ่นพี่ด้วยว่าอะไรใครที่จะควรโทรไปคุยและเคลียร์กันให้ชัดเจนดีกว่านะคะไม่ใช่การมาโพสต์และฆ่าลอยๆแบบนี้นะคะถ้าพี่จะเกลียดหนูก็หนูก็เลยเกลียดพี่เหมือนเดิมเหมือนกันนะคะเพราะว่าตนก็มี เกียรติศักดิ์ศรีพี่ก็เจอกันได้ไม่ไหวแล้วนะ